วันนี้มีโอกาส มาดูวัวเนาะ มาเบิ่งงัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเห็นบ่นี่ เนี่ยเจ้าของเพิ่นก็นั่งเฝ้าอยู่นี่นะครับ นั่งเฝ้ายืนเฝ้าอยู่นี่แต่เฮา มีโอกาสก็มาเล่นเนาะครับ เคยเห็นบ่ครับงัวจังหวัดสกลนครนี่ครับ วัวสกลนครไกลมากนะครับนี่ แต่ก็มีแต่ตัว งามๆเนาะ งามอีหลีได้งัวเพิ่นเห็นบ่นี่ แต่ละตัว สวยมากเลยครับนี่ เสื้อตัวอ้วนๆ เราเขามาเลี้ยงในเดินโรงเรียนนี่แหละครับมีโอกาส แวะมาดูวัวตัวสวยๆ <laughs> เพิ่นก็อยากเอาการอยู่เด้ครับเนาะ เพิ่นบ่เคยเห็นเฮา อุจะว่าจะอยู่เพิ่นเพิ่นแม่เพิ่นแฮงลูกงาม เนาะ ให้ลูกสองแล้วหั่น เพิ่นบักเถิกน้อยเพิ่นแล่นมาหาเฮา
บ่เคยเห็นยักยอก มันยักยอก
<laughs> อยากหยอกนั่นนะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เฮ้ย สนดะนี่เพิ่นว่า
เห็นว่า ไล่ส้นก้นโอ้ตัวแม่ย่างดีตัวนี้ ตัวเมียตัวเมียเนาะ นี่แต่ตัวสวยๆ
มา
ตัวนี้บักเถิกแม่นบ่ พันหยังล่ะครับนี่เขาห้อง
ไป
นี่แหละงัวเฮานี่
บามันแดงนี่นะ
โอ้ ราคานี่บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
โอ้ยแม่นละตะกี้เดี๋ยวนี้มันจะเป็น
เดี๋ยวนี้บ่ปานใดบ่
บ่ปานใด
อืมนะ หนึ่งฝูง ราคาเป็นล้านก็ให้ละมากค่ามาให้แล้วครับ ตัวละห้าล้านไม่ขายครับจะขายตัวละสิบล้าน แต่ตอนนี้ยังยังรออยู่ว่าใครจะมาซื้อให้เท่านั้นเองเนาะ วันนี้ หนึ่งล้านไม่ขาย จะขายสิบล้าน สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้แปดตัวนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ ที่เป็นเงินมาก็หลายตังค์อยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม